คนที่เป็นไมเกรนเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงในการเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบมากถึง 2 เท่า แมกนีเซียมเนี่ยลดความถี่ได้ลดความรุนแรงได้ในขณะที่ Coenzyme Q10 เมื่อกี้เราพูดถึงการลดความรุนแรงเพียงอย่างเดียว ถ้าระดับวิตามินดีในเลือดของเราเนี่ยลดต่ำนะมันจะมีโอกาสที่เราจะปวดหัวไมเกรนได้มากขึ้นสารสกัดขิงเนี่ยช่วยให้อาการปวดไมเกรนเนี่ยหายได้ภายใน 2 ชั่วโมงหลังรับประทาน ตัวหนึ่งลดปวดตัวหนึ่งป้องกันใช่ไหมน่าสนใจมาก
gurucheck Academy by gurucheck รวมคอร์สเรียนสกินแคร์อาหารเสริมอยากเพิ่มความรู้ add ไลน์เลย @gurucheckacademy
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับป่านใน gurucheck Academy ซึ่ง EP นี้นะคะเป็น EP พิเศษค่ะที่เราจะปล่อยให้กับคนในกลุ่มได้รับชมก่อนใคร แจ้งข่าวนะคะ ตอนนี้เนี่ย gurucheck กลับมารับพัฒนาสูตรอาหารเสริมแล้ว ใครที่สนใจนะคะก็สามารถแอดไลน์ @gurucheckacademy แล้วก็คลิกที่ปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หรือใครที่อยากจะเรียนคอร์สอาหารเสริมนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็มีคอร์สออนไลน์เปิดให้ได้ลงทะเบียนแล้วนะคะ ก็สามารถคลิกที่ด้านล่างนี้ค่ะ มาที่เนื้อหาของเราในวันนี้ค่ะ เราจะพูดถึงอาหารเสริมสำหรับคนที่เป็นไมเกรน ทุกคนเชื่อไหมคะว่าบ้านเราเนี่ยมีคนเป็นไมเกรนถึง 10 ล้านคน คือทุกๆ 7 คนเนี่ยจะต้องเจอ 1 คน ซึ่งกลุ่มหลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มวัยทำงานอายุ 30-39 ปี และพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเนี่ยเกือบ 3 เท่า ในคนที่ปวดหัวไมเกรนบ่อยๆนะคะ เวลาไปหาคุณหมอเนี่ย คุณหมอก็จะมีการจ่ายยามานะคะ เพื่อเป็นการป้องกันลดความถี่ในการเป็นไมเกรน ลดความรุนแรง แล้วก็ลดระยะเวลาในการปวดไมเกรน แต่ปัจจุบันค่ะเขาก็ได้มีการศึกษาการใช้อาหารเสริมหรือว่าวิตามินหลายๆตัวนะเพื่อมารักษาไมเกรนโดยที่ไม่ต้องใช้ยาเพียงอย่างเดียว ไมเกรนเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆนะคะ กลุ่มแรกเนี่ยก็คือแบบธรรมดาก็จะมีอาการปวดหัวตุบๆเฉยๆ แต่แบบที่ 2 ก็คือเป็นไมเกรน with aura นะคะ เป็นลักษณะของการปวดหัวที่มีอาการมองเห็นผิดปกติร่วมด้วยนะคะ อาจจะเห็นเป็นแสงระยิบระยับ หรือเป็นเส้นซิกแซกมีภาพมืดบางส่วนหรือว่ามองไม่ชัดได้อาการเหล่านี้นะคะ นอกจากจะรบกวนการเรียนการทำงานหรือการใช้ชีวิตประจำวันแล้วเนี่ยยังมีการศึกษาค่ะว่าในคนที่เป็นไมเกรนเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงในการเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบมากถึง 2 เท่า ซึ่งในวันนี้นะคะป่าจะนำเสนอวิตามินและก็กลุ่มอาหารเสริมค่ะที่สามารถช่วยลดอาการของคนที่เป็นไมเกรนได้ โดยอ้างอิงจากการศึกษาทางคลินิกที่มีความน่าเชื่อถือเพียงพอค่ะ อย่างเช่น 3 ตัวแรกที่เราจะพูดถึงนะคะ เป็นตัวที่สมาคม Canadian Headache Society นะคะ ได้มีการรับรองนะคะ ว่าเป็นกลุ่มอาหารเสริมที่สามารถใช้ป้องกันไมเกรนได้ อันนี้อัปเดตเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะคะ 3 ตัวที่ว่าก็คือวิตามิน B2 แมกนีเซียม แล้วก็ Coenzyme Q10 ขอเริ่มที่ Coenzyme Q10 กันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีหน้าที่ในการขนส่งอิเล็กตรอนภายในไมโตคอนเดรีย ซึ่งตัวไมโตคอนเดรียเนี่ยว่าง่ายๆเขาคือเป็นแหล่งพลังงานในเซลล์ ถ้าร่างกายขาด Coenzyme Q10 ไปนะคะ ก็จะทำให้ไมโตคอนเดรียเนี่ยมีการทำงานที่ผิดปกติ ก็จะมีผลต่อความไวต่อการกระตุ้นของเซลล์ประสาทได้ จากการศึกษานะคะเขามีการใช้ Coenzyme Q10 150 มิลลิกรัมต่อวัน เขาก็พบว่าคนส่วนใหญ่ที่ได้ทานเนี่ยมีอาการไมเกรนที่ลดน้อยลง แต่ความพิเศษนอกเหนือจากนั้นก็คือ Coenzyme Q10 เนี่ยมีประโยชน์ในคนที่มีความเสี่ยงโรคหลอดเลือดแล้วก็หัวใจได้ เพราะฉะนั้นค่ะเขาจะไปช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหลอดเลือดสมองที่เกี่ยวเนื่องกับไมเกรนได้ Coenzyme Q10 ในบ้านเรานะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในรูป ubiquinone เป็นฟอร์มที่มีราคาถูกค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ active form นะ แต่ถ้าเป็นรูปที่ร่างกายสามารถดูดซึมแล้วนำไปใช้ได้ทันทีนะคะ มันจะอยู่ในฟอร์มที่ชื่อว่า ubiquinol น้อยแบรนด์ค่ะที่จะใช้นะคะ เพราะว่าราคาจะสูงนิดนึง โดสที่เขาแนะนำของ Coenzyme Q10 นะคะ จะอยู่ที่ 100-300 มิลลิกรัมต่อวัน ตัวถัดมาเป็นแมกนีเซียมค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขามีความสำคัญนะคะ ในเรื่องของการช่วยปรับสมดุลสารสื่อประสาทแล้วก็หลอดเลือดในสมอง การรับประทานแมกนีเซียมออกไซด์หรือว่าแมกนีเซียมซิเตรตสามารถลดทั้งความถี่แล้วก็ความรุนแรงของไมเกรนได้ เห็นไหมคะว่าแมกนีเซียมเนี่ยลดความถี่ได้ลดความรุนแรงได้ในขณะที่ Coenzyme Q10 เมื่อกี้เราพูดถึงการลดความรุนแรงเพียงอย่างเดียวนอกจากนี้เขายังลดอาการแสงวาบวาบนะคะ ในคนที่เป็นไมเกรน with aura ได้ด้วย และยังมีประโยชน์ทางอ้อมนะคะ เพราะว่าเขามีผลกับระดับเซโรโทนิน ที่ช่วยลดอาการซึมเศร้า แล้วก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ซึ่งโดสที่ Canadian Headache Society แนะนำนะคะ จะเป็นแมกนีเซียมซิเตรตในขนาด 100-400 มิลลิกรัมต่อวันค่ะอาหารเสริมแมกนีเซียมในบ้านเราแบบเดี่ยวๆนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นแมกนีเซียมซิเตรตเท่าไหร่นะคะ แต่ก็จะมีตัวนี้ของดร.พงษ์นะคะ เป็นแมกนีเซียมออกไซด์ซึ่งก็มีการศึกษาทางคลินิกเช่นเดียวกันค่ะ ตัวต่อมาเป็นวิตามิน B2 ค่ะ หรือว่าไรโบฟลาวิน เขามีส่วนสำคัญนะคะในการเปลี่ยนโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันเนี่ยไปเป็นพลังงาน ซึ่งก็จะทำให้ไมโตคอนเดรียเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น ส่งเสริมการเผาผลาญพลังงานที่ดีขึ้นในสมองนะคะ ก็จะช่วยลดความถี่แล้วก็ความรุนแรงของการเกิดไมเกรนได้ ซึ่งโดยที่แนะนำนะคะจะอยู่ที่ 200-400 มิลลิกรัมต่อวัน ตัวต่อมาค่ะเป็นวิตามินที่ป่านพูดแทบทุกคลิปเลยนะ นั่นก็คือวิตามินดี ตัววิตามินดีเนี่ยเขาจะช่วยเพิ่มการดูดซึมของแมกนีเซียมนะคะ แล้วก็ลดสารกระตุ้นที่ก่อให้เกิดไมเกรนได้ เขามีการศึกษามากมายเลยค่ะ ที่แสดงให้เห็นว่าถ้าระดับวิตามินดีในเลือดของเราเนี่ยลดต่ำนะ มันจะมีโอกาสที่เราจะปวดหัวไมเกรนได้มากขึ้น โดยขนาดที่จะเสริมวิตามินดีนะคะ จะอยู่ที่ 1,000 ถึง 4,000 IU ต่อวัน ก็จะช่วยลดความถี่ในคนที่เป็นไมเกรนได้ ซึ่งฟอร์มที่เขาใช้ในการศึกษานะคะ ก็จะเป็นรูปของวิตามิน D3 นะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่กำลังมองหาวิตามินดีเนี่ยก็อาจจะต้องดูตรงนี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าอาหารเสริมในบ้านเราที่ระบุว่าเป็น D3 จริงๆเนี่ยก็ยังมีไม่มากนะ ถัดมาค่ะเป็นตัวที่คุ้นหูอยู่ในครัวของบ้านเราเลยนั่นก็คือ ginger หรือว่าสารสกัดขิง ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ขอดอกจันไว้เลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่ใช่แค่ในเรื่องของการลดการปวดไมเกรนนะ แต่ตัวเขาเองเนี่ยยังช่วยลดการคลื่นไส้ได้ด้วย ซึ่งเป็นอาการร่วมที่เราพบได้บ่อยนะเวลาที่เขาปวดหัวไมเกรน แต่นั่นยังไม่ใช่ประเด็นค่ะ ที่น่าตื่นเต้นเลยตัวเนี้ยเขามี Meta Analysis Meta Analysis เนี่ยคือการศึกษาที่รวบรวมจากงานวิจัยทางคลินิกหลายๆชิ้นเนี่ยนะคะ มาสรุปอีกทีนึงก็คือเรียกได้ว่าเป็นการศึกษาที่มี ระดับความน่าเชื่อถือสูง เขาพบว่าสารสกัดขิงเนี่ยช่วยให้อาการปวดไมเกรนเนี่ยหายได้ภายใน 2 ชั่วโมงหลังรับประทาน ซึ่งจะต่างจากตัวอื่นๆที่ปัดเพิ่งพูดไปนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นการกินเมื่อมีอาการเลย ซึ่งต้องแอบบอกนะคะว่ามีคนที่พัฒนาสูตรกับทาง gurucheck และทางเราเนี่ยก็ได้มีการนำสารสกัดขิงเนี่ยเข้ามาปรับใช้ในสูตรบ้างแล้วนะ ซึ่ง concern หลักๆนะคะ ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของ raw material นะคะ อันนี้เนี่ยเราต้องมาดูดีๆเลย ว่าจะทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเนี่ยสามารถออกฤทธิ์ได้จริงๆตัวต่อมายังวนอยู่ในครัวบ้านเราค่ะ เคอร์คิวมิน หรือสารที่ได้จากการสกัดขมิ้น ซึ่งไม่เท่ากับสารสกัดขมิ้นหรือว่า turmeric extract นะคะ ต้องดูที่ฉลากดีๆ ต้องเป็นเคอร์คิวมินนะ ซึ่งจุดเด่นของเขาเลยเนี่ยก็คือการลดการอักเสบ มีการศึกษานะคะ โดยใช้เคอร์คิวมิน 500 มิลลิกรัม 2 ครั้งต่อวันนะคะ พบว่าการรับประทานเคอร์คิวมินเนี่ยช่วยลดทั้งความถี่ ความรุนแรง แล้วก็ระยะเวลาการปวดไมเกรนได้ แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ แนะนำเป็นนาโนเคอร์คิวมิน ซึ่งอันเนี้ยบ้านเรายังไม่ค่อยเจอค่ะ ตัวต่อมาคือ Alpha Lipoic Acid มีกลไกคล้ายๆ Coenzyme Q10 นะคะ ในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของไมโตคอนเดรียแล้วก็หลอดเลือด ช่วยลด Oxidative Stress นะคะ ที่มีผลต่อการตายของเซลล์สมอง มีผลต่อการรับรู้ความเจ็บปวดแล้วก็การอักเสบในระบบประสาทด้วย จากการศึกษานะคะเขาใช้ Alpha Lipoic Acid 300 มิลลิกรัม วันละ 2 ครั้งนะคะ ก็พบว่าความถี่แล้วก็ความรุนแรงของการเป็นไมเกรนเนี่ยลดน้อยลง ซึ่งในไทยเอง Alpha Lipoic Acid เนี่ยก็จะมีใช้ในกลุ่มของมันพวกอาหารเสริมบำรุงสมองนะคะ แล้วก็ใช้ข้อความทางการตลาดนะว่าเสริมพลังงานให้กับเซลล์สมอง ลดภาวะตึงเครียดหรือว่าลด oxidative stress นะคะ แต่ว่าไม่ได้มีการเคลมเรื่องไมเกรนโดยตรง สุดท้ายนะคะก็คือ probiotics มาแรงจริงๆนะ ไม่ว่าแบบจะพูดถึงกลุ่มอะไรเนี่ย โปรไบโอติกเนี่ยก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอเลยค่ะในปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงของจุลินทรีย์ในลำไส้นะคะ มีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับการทำงานของสมอง ในเรื่องของการผลิตสารสื่อประสาท และก็ฮอร์โมนต่างๆในร่างกายนะคะ ซึ่งเขาจะเรียกสิ่งนี้ว่า gut brain axis เพราะฉะนั้นนะคะ ความไม่สมดุลของจุลินทรีย์เนี่ยเลยมีความเกี่ยวเนื่องกับไมเกรนอย่างชัดเจน ทำให้เกิดการอักเสบ การเปลี่ยนแปลงของสารสื่อประสาท และการรั่วไหลของสารพิษจากลำไส้ไปยังกระแสเลือด แล้วส่งผลให้เกิดการกระตุ้นประสาทนะคะ ที่ทำให้เกิดไมเกรนได้ มีการศึกษานะคะในทั้งคนที่เป็นไมเกรนเรื้อรัง แล้วก็เป็นแบบชั่วคราวนะคะ โดยให้เสริมโปรไบโอติก 14 สายพันธุ์ เป็นเวลา 10 สัปดาห์นะคะ ก็พบว่ามีความถี่และก็ความรุนแรงในการเป็นไมเกรนเนี่ยที่ลดน้อยลง รวมถึงการใช้ยาไมเกรนที่น้อยลงด้วย ซึ่งโปรไบโอติกที่อยู่ในการศึกษานี้นะคะเขาก็ได้มีการออกเป็นผลิตภัณฑ์มาแล้วนะคะ ชื่อว่า BioCult Migrea ที่มีส่วนผสมของแมกนีเซียมแล้วก็วิตามิน B6 รวมอยู่ด้วย ความน่าสนใจก็คือโปรไบโอติกเนี่ยยังมีการศึกษาในเด็กด้วยนะคะ ร่วมกับการใช้ยาโพพาโนลอลนะคะ ซึ่งเป็นยาป้องกันไมเกรน เขาก็พบว่าช่วยลดความรุนแรงแล้วก็จำนวนวันในการปวดไมเกรนเนี่ยได้ดีกว่าการใช้ยาเพียงอย่างเดียว นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการศึกษาควบคู่กับการใช้วิตามินดีนะ ซึ่งใช้ในปริมาณสูงมากคือ 50,000 IU ตัวนี้ก็พบว่าช่วยลดความถี่และก็ความรุนแรงของไมเกรนได้ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างผลิตภัณฑ์นะคะที่มีจำหน่ายบ้างนะคะเราก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะมีการรวมวิตามินแล้วก็อาหารเสริมที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะอยู่ในกระปุกเดียวนะเพื่อให้การออกฤทธิ์เนี่ยสามารถครอบคลุมได้หลากหลายกลไกมากกว่านะคะมาดูตัวแรกนะคะตัวนี้เป็นของ Life Extension นะคะชื่อว่า Migra Ease มีวิตามิน B2 นะคะแล้วก็สารสกัดจากขิงแล้วก็ Butterbur Extract นะคะตัวนี้เนี่ยเป็นสมุนไพรของต่างประเทศที่มีการศึกษาในเรื่องของไมเกรนเหมือนกันแต่ว่ามันจะต้องดูในเรื่องของการสกัดนิดนึงเพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าสกัดไม่ดีอะค่ะมันจะมีปนเปื้อนสารที่อาจจะก่อให้เกิดพิษกับตับได้เพราะฉะนั้นการเลือกใช้เนี่ยก็ต้องเลือกอย่างระมัดระวังตัวถัดมาเป็นของ Vitacide Migravent ตัวนี้มีทั้ง B2 Magnesium แล้วก็ Coenzyme Q10 แต่ดูจากฉลากแล้วนะคะปริมาณที่ใส่มาเนี่ยยังน้อยกว่าที่เขาแนะนำมากๆเลยนะถ้าจะกินเนี่ยก็อาจจะต้องหลายเม็ดหน่อยนะคะแต่ความน่าสนใจคือตัวนี้เขาจะมี trademark ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Bioperine ซึ่งเขาก็คือสารสกัดพิเพอรีนนะคะสารสกัดจากพริกไทยดำนะที่สามารถช่วยในการดูดซึมสารอาหารต่างๆได้อันนี้เขาก็เลยมั่นใจที่จะใส่น้อยหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ต้องไปดูการศึกษาจริงๆอีกทีค่ะว่าถ้ารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะเพิ่มการดูดซึมได้สักแค่ไหนตัวต่อมาค่ะ Dr. Trust Migraine Relief ตัวนี้มีทั้ง B2 Magnesium Coenzyme Q10 แต่ B2 น้อยไปนิดนึงความน่าสนใจก็คือเขามีเมลาโทนินแล้วก็ L-theanine เข้ามาสามารถช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดความเครียดได้และเมลาโทนินเนี่ยค่ะเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ Canadian Headache Society เนี่ยเขาได้พูดถึงไว้นะคะแต่ว่าด้วยความที่หลักฐานอาจจะยังไม่หนักแน่นพอเนาะเขาก็ยังไม่ recommend มากเท่าไหร่แบรนด์ถัดมาค่ะชื่อว่า MyGuard Migraine Headache ชื่อดีนะมีทั้งแมกนีเซียม B2 Coenzyme Q10 แล้วก็ Alpha-lipoic และยังมีสารสกัดธรรมชาตินะคะอย่าง Feverfew Extract ซึ่งตัวนี้ก็มีการศึกษาในไมเกรนเช่นกันนะคะแต่ว่าการศึกษาเนี่ยก็อาจจะความน่าเชื่อถือยังไม่เพียงพอมาต่ออีกแบรนด์ค่ะ Migra T Tension Ease ตัวนี้ใส่เยอะมากนะทั้ง D3 Magnesium Coenzyme Q10 ขิง B1 B6 B12 แล้วก็ Feverfew Extract คือใส่มาเยอะเลยแต่ปริมาณไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะของต่างประเทศสุดท้ายค่ะ Design for Health Migranal ตัวนี้เนี่ยมีวิตามิน B2 แมกนีเซียม Curcuminoid Feverfew และ Rosemary แต่ต้องบอกเลยว่า Rosemary เนี่ยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับไมเกรนจริงๆเนี่ยแทบหาไม่เจอนะคะส่วนใหญ่จะเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ประมาณว่าเป็นยาพื้นบ้านที่เขาใช้กันมาแล้วก็เข้ามาเสริมในสูตรนี้จะเห็นว่าแบรนด์ต่างประเทศนะคะเขาก็มีการใส่สารสกัดธรรมชาติเข้ามาเนาะอย่าง Feverfew Butterbur เนี่ยจริงๆมีความแพร่หลายมากๆนะคะในสูตรอาหารเสริมที่ช่วยลดไมเกรนแต่ทีนี้จะเห็นว่าป่านไม่ได้พูดถึง2ชื่อนี้ก่อนหน้านี้เลยเพราะว่าหลักฐานในด้านของการศึกษาทางคลินิกเนี่ยยังไม่เพียงพอนะคะในขณะที่สารสกัดที่หาได้ง่ายๆจากบ้านเราอย่างสารสกัดขิงหรือว่าตัวเคอร์คิวมินจากขมิ้นชันเนี่ยนะมีการศึกษาที่น่าเชื่อถือมากกว่าดังนั้นนะคะเป็นโอกาสมากๆสำหรับผู้ประกอบการไทยนะคะที่จะนำวัตถุดิบที่สามารถหาได้ในบ้านเราเนี่ยไปใช้พัฒนาสูตรให้เกิดประโยชน์ค่ะอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะก็คือไมกราพัทสูตรเนี่ยน่าสนใจ มากๆ มีสารอาหารค่อนข้างครบเลย ไม่ว่าจะเป็นแมกนีเซียม B2 Coenzyme Q10 สารสกัดขิง แล้วก็มีสารสกัดจากเมล็ดฟักทองนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งของแมกนีเซียมที่ได้จากธรรมชาติ เรียกได้ว่าการตั้งสูตรเนี่ยทำมาดีเลย แต่ปริมาณได้ไหมเดี๋ยวลองไปเทียบกันดู นอกจากผลิตภัณฑ์นี้แล้วนะคะ เขายังมีการออกผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งชื่อว่าไมกราจีเป็นการรวมสารสกัดจากขมิ้นชัน ขิง แล้วก็เมล็ดฟักทอง คือ 100% เลยสารสกัดธรรมชาตินะคะ ซึ่งตัวเนี้ยทางแบรนด์เองเนี่ยก็มีการเคลมในเรื่องของการลดปวดเฉียบพลัน เวลาทำการตลาดเนี่ยเขาทำคู่กันเลย ตัวหนึ่งลดปวด ตัวหนึ่งป้องกัน เห็นไหมน่าสนใจมาก แต่ว่าอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะในการเคลม เพราะว่ากฎหมายในเรื่องของการโฆษณาบ้านเราค่อนข้างที่จะเข้มงวด การอวดอ้างว่ารักษาบรรเทาป้องกันเนี่ยอาจจะผิดพรบอาหารถือเป็นการโฆษณาเกินจริงได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะเป็นความท้าทายของผู้ประกอบการไทยค่ะ ว่าจะสื่อสารกับผู้บริโภคอย่างไร ให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้าใจถึงตัว Product ได้ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับคนที่เป็นไมเกรนแล้วก็ผู้ประกอบการที่นั่งฟังอยู่ด้วยนะคะสำหรับท่านใดนะที่ฟังเราอยู่แล้วเกิดไอเดียนะคะ อยากที่จะพัฒนาสูตรผลิตภัณฑ์ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาที่ gurucheck Academy ได้ค่ะ หรือว่าอยากให้เราทำเรื่องอะไรอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ